สวัสดีค่ะ เด็กๆมาเจออาจารย์สุภานะคะ ในหมวดภาษาค่ะ วันนี้เรามาสร้างคำกันนะคะ เราจะมาดูซิว่าวันนี้เราจะมีคำอะไรที่เราควรที่จะสร้างได้นะคะ วันนี้เราจะมีสระแล้วก็พยัญชนะนะคะ พยัญชนะของเราจะมีหลายตัว แต่สระของเราวันนี้จะให้ตัวเดียวนะคะ เป็นสระอำ เด็กๆรู้จักสระอำไหมคะ มีกลมๆอยู่ข้างบน แล้วก็มีสระอานะคะ รวมกันเราเรียกว่าสระอำนะคะ เรามาสร้างคำด้วยกันนะคะ เด็กๆ เด็กๆจะได้คำเพิ่มเติมเยอะแยะเลยนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ เรามีตัวอะไรคะเด็กๆ พยัญชนะค่ะ เรามีพยัญชนะหลายตัวเลยนะคะ ปอปลา พอพาน ผอผึ้ง เรามีหลายตัวนะคะ แล้วเราก็มีสระอำ เรามาสร้างคำและอ่านพร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆ อ้าว สระอำ เด็กอ่านสิคะ สระอำ ถ้าเราใส่ปอปลาเข้าไปกลายเป็น ปออำปำค่ะ ถูกต้องเลย อ่านนะคะ ปออำปำ พอเราใส่พอพานเข้าไป เราก็อ่านว่า พออำพำ พออำพำ พอเราสร้างคำหรืออ่านคำเสร็จแล้วเราก็ปิดไว้นะคะ ตัวพยัญชนะ หออำหำค่ะ หออำหำนะคะ ต่อไป ขออำขำ ขออำขำ โอ้โห ขำมากเลย ต่อไปตัวอะไรคะเด็กๆ ทอทหาร ทออำทำ ทออำทำนะคะ ต่อไปตัวอะไรคะ บอใบไม้ บออำบำ บออำบำนะคะ ต่อไปตัวอะไรคะเด็กๆ วอแหวนค่ะ วออำวำ วออำวำ ดอเด็ก ดออำดำ ดออำดำ ยอยักษ์ค่ะ ยออำยำ ยออำยำค่ะ กอไก่เด็กๆรู้จักดีเลย กออำกำ กออำกำนะคะ ต่อไปตัวชอช้าง ชออำชำ ชออำชำ สอเสือค่ะ สออำสำ สออำสำนะคะ ต่อไปนอหนู นออำนำ นออำนำ ต่อไปตอเต่าค่ะ ตออำตำ ตออำตำ ตัวสุดท้ายเลยออ่างค่ะ ออำอำ ออำอำ เด็กๆได้อ่านสระอำแล้วนะคะ สร้างคำสระอำแล้วก็อ่าน ได้คำมามากมายเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆลองไปสร้างดูนะคะ ง่ายมากเลยสระอำแค่เป็นวงกลมแล้วก็เขียนสระอา ไม้ลากข้างมาก็เป็นสระอำนะคะ วันนี้เราเรียนรู้พยัญชนะผสมกับสระอำ พี่ๆลองไปเขียนดูนะคะ พี่ๆขาค่ะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้ก็เพื่อให้เด็กทำไมคะ ได้รู้จักคำใหม่ๆนะคะ เพิ่มขึ้นนะคะ ได้รู้จักพยัญชนะและก็สระเมื่อเรามาผสมกันแล้วได้คำอะไรบ้าง เด็กๆก็ได้รู้จักคำเพิ่มเติมหลายคำนะคะคำนี้อาจจะเป็นคำนามคำกริยาได้นะคะเด็กๆเรามาสร้างกันนะคะเด็กๆและเด็กๆก็ลองไปทำไมคะ ไปหัดเขียนดูถ้าเป็นอ.3 นะคะ เขียนได้เลย ถ้าน้องๆก็ฟังแล้วก็เราก็รู้จักคำเพิ่มเติมค่ะ